ผ่าตัดยกกระชับหน้าอกคือการแก้ไขความหย่อนคล้อยให้เต้านมกลับมาอยู่ในสภาพที่สวยงามเหมือนก่อนที่จะหย่อนคล้อยโดยไม่มีการลดขนาดหรือเพิ่มขนาดต้องคนที่พอใจขนาดของเต้านมเดิมอยู่แล้วสามารถผ่าตัดปรับแต่งให้กลับไปสู่สภาพเดิมได้ขั้นต่ำจะต้องมีแผลอยู่รอบปานนมถ้าเราต้องการตัดหนังมากกว่านั้นเพื่อให้กระชับเราก็จะต้องมีแผลแนวตั้งจากปานนมเพิ่มขึ้นลงไปสู่ฐานนมถ้าเกิดว่ามีการหย่อนคล้อยเยอะมากๆอาจจะต้องมีแผลบริเวณฐานนมด้วยซึ่งมีลักษณะคล้ายๆตัวทีกับหัวเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยเต้านมก็ต้องหย่อนคล้อยลงเพียงแต่ว่าเราปรับให้กลับไปสู่สภาพเดิมคือยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการคงรูปร่างถาวรตลอดไปการใส่เสื้อในแบบมีโครงจะช่วยปรับรูปร่างของเต้านมให้อยู่ในทรงที่ต้องการได้เร็วขึ้นถ้าคนที่มีเต้านมค่อนข้างใหญ่ก็ต้องมีพวกยกทรงต่างๆที่ต้องช่วย support คือถ้าไม่ใส่เต้านมก็จะหย่อนคล้อยเร็วขึ้นแต่ถ้าเต้านมมีขนาดเล็กไม่ได้ต้องการการดูแลอะไรที่มากไปกว่าปกติการผ่าตัดลดเต้านมนี่ก็จะเรียกว่ามีความซับซ้อนมากกว่าการยกกระชับหน้าอก